ตชดที่ หนึ่งสี่หก จับแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาได้จำนวน เก้า คน พร้อมรถจักรยานยนต์จำนวน สาม คันค่ะ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันตำรวจโททวีพาน้อย ผู้บังคับกองร้อยตชดหนึ่งสี่หก ด่านสิงขรเปิดเผยว่า ได้มอบหมายให้ดาบตำรวจดำเนินคุ้มสา รองหัวหน้าปฏิบัติการข่าวร้อยตชดหนึ่งสี่หก พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน ร่วมกับฝ่ายปกครองทหารหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึก ร่วมกันสกัดจับกองทัพมด ที่ใช้รถจักรยานยนต์ทยอยขนแรงงานต่างด้าว ที่ลักลอบเข้าแดนมาตามช่องทางธรรมชาติหุบพึ่ง ได้ที่บริเวณสี่แยกบ้านห้วยใหญ่หมู่ห้า ตำบลคลองวาน อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ภายหลังได้สืบทราบจากสายลับว่า จะมีกลุ่มบุคคลต่างด้าวชาวเมียนมา ลักลอบข้ามแดนมาตามช่องทางธรรมชาติจำนวนมาก โดยจะมีการใช้รถจักรยานยนต์ทยอยขนลำเลียงแรงงาน จากบริเวณแนวป่าชายแดน เข้ามาสู่จุดนัดพบบริเวณถนนเพชรเกษมสายหลัก เพื่อรอให้นายหน้ามารับอีกทอดหนึ่ง จึงได้สั่งกำลังไปเฝ้าสังเกตและจับกุม โดยเมื่อช่วงเวลาประมาณ สี่นาฬิกาที่ผ่านมา ระหว่างเจ้าหน้าที่ดักซุ่มได้มีรถจักรยานยนต์จำนวนหลายสิบคัน ทยอยขนแรงงานต่างด้าวขับรถวิ่งผ่านถนนสายห้วยใหญ่ เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเข้าจับกุม เมื่อกลุ่มขบวนการแรงงานต่างด้าวพบเห็นเจ้าหน้าที่จึงได้แตกคือ ซิ่งรถจักรยานยนต์หลบหนีไปตามทางแยกต่างๆคนละทิศคนละทาง ซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถสกัดจับได้รถจักรยานยนต์จำนวน สาม คัน และแรงงานต่างด้าวอีก เก้า คน จึงได้ควบคุมตัวมาสอบสวนและรอเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาเก็บตัวอย่างตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่กองร้อยตชดหนึ่งสี่หกด่านสิงขร โดยผู้ต้องหาเป็นบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาจำนวน เก้า คน แบ่งเป็นชาย หก คนและหญิง สาม คน นอกจากนี้ยังยึดรถจักรยานยนต์ได้อีกจำนวน สาม คัน จึงได้ยึดไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุข มาเก็บตัวอย่างตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมจัดทำประวัติและตรวจยึดรถจักรยานยนต์ของกลาง ทั้งหมดแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันช่วยเหลือซ่อนเร้น หรือช่วยด้วยประการใดๆแก่บุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทย โดยผิดกฎหมายและเป็นบุคคลต่างด้าว สัญชาติเมียนมาเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต พร้อมกับส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองวาน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป